بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าก่อนที่วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้น จะเกิดการเข็นฆ่าการนองเลือดบรรดาผู้คนจะล้มตายแล้วคนจะถูกฆ่าโดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดอะไร สิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ถ้าหากว่าเราสังเกตถึงข่าวคราวที่มาทางสื่อหรือทาง ทางสถานีอะไรก็แล้วแต่เราจะได้ทราบถึงข่าวการตายของผู้คน รวมไปถึงการทำสงครามด้วยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราถึงสัญญาณถัดไปซึ่งเป็นสัญญาณใหญ่นั่นก็คือการขัดแย้งระหว่างผู้คนรวมไปถึงการแข่งแย่งชิงดีในเรื่องของอำนาจการที่อยากจะขึ้นเป็นผู้ปกครองแล้วก็นำมาไปด้วยกับการเข็นฆ่าที่มากมาย เมื่อมุสลิมนี่เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่นบีบอกว่าเมื่อบรรดาลูกหลานของคอลิฟะห์หรือลูกหลานของผู้ปกครองเนี่ยต่างแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันเกิดการสู้รบกันและสิ่งนั้นคือเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะปรากฏขึ้นเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าวันสิ้นโลกนั้นกำลังจะมาถึง นั่นแล้วมันก็จะเป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่การที่จะเกิดขึ้นของอิหม่ามมะฮดีด้วย อิหม่ามมะฮดีคือบุคคลคนหนึ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จะเป็นคนที่จะมาสร้างความยุติธรรมบนโลกแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง อิหม่ามมะฮดี เป็นคนที่มาจากสายตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาจากสายตระกูลของท่านฮัสซันที่เป็น เอ่อเป็นลูกเป็นหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับ อิหม่ามมะฮดี มีชื่อว่าอามัดหรือว่าชื่อมุฮัมมัดและพ่อของอิหม่ามมะฮดีก็มีชื่อว่าอับดุลลอฮ์เชกเช่นเดียวกับชื่อของพ่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิหม่ามมะฮดีจะปรากฏตัวในขณะที่บรรดาผู้คนแข่งแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกันนะครับและอิหม่ามมะฮดีนั้นจะเป็นเหมือนกับสัญญาณสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งก่อนที่โลกนี้จะดับสูญสลายหายไป แต่ว่าเรื่องราวของอิหม่ามมะฮดีมันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยมันมีเหตุการณ์ที่กำลังจะบอกเราว่า อิหม่ามมะฮดีนั้นปรากฏตัวแล้วนั่นก็คือการหนีของอิหม่ามมะฮดีซึ่งอิหม่ามมะฮดีจะหนีจากเมืองมะดีนะห์ไปสู่เมืองมักกะห์ในขณะที่บรรดาผู้คนกำลังแย่งชิง แย่งชิงอำนาจแย่งชิงการสถาปนาเป็นคอลิฟะห์อิหม่ามมะฮดีจะหนีการตายหรือว่าหนีสงครามเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รอดพ้นจากฟิตนะห์หรือว่าความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นบนโลกอิหม่ามมะฮดีจะมายืนอยู่ที่หน้ากาบะห์อิหม่ามมะฮดีจะมาขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวเองนั้นรอดพ้นแล้วจะเกิดปรากฏการณ์นะครับที่มีกองทัพกองหนึ่งที่นำโดยส่งมาโดย คนที่แสวงหาอำนาจหรือว่าแย่งชิงอำนาจในการเป็นคอลิฟะห์ในการเป็นผู้ปกครองส่งกองทัพมาเพื่อมาจัดการอิหม่ามมะฮ์ดีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้กองทัพนี้ถูกธรณีสูบลง ในแผ่นดินที่เรียกว่าไบดะ เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบรรดาผู้รู้ที่รู้จักหะดีษ เรียนรู้ในเรื่องของถ้อยคำนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะรู้ทันทีว่าอิหม่ามมะฮ์ดีปรากฏตัวขึ้นแล้วเขาจะไปหาอิหม่ามมะฮ์ดีที่มักกะฮ์อิหม่ามมะฮ์ดีจะยืนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็จะกล่าวว่าท่านคืออิหม่ามมะฮ์ดีท่านคือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกท่านคือคนที่จะมาสร้างความยุติธรรมบนหน้าแผ่นดิน อิหม่ามมะฮ์ดีก็ปฏิเสธนะครับแต่ทุกคนก็ให้สัตยาบันท่านอิหม่ามมะฮ์ดีการมาของอิหม่ามมะฮ์ดีเป็นการปรากฏตัวเป็นการพลิกชีวิตของตัวท่านในเพียงแค่เสี้ยวค่ำคืนนั่นหมายความว่าชีวิตของท่านก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกบ่งบอกชี้เลยว่าตัวท่านนั้นคืออิหม่ามมะฮ์ดีเพียงแค่ค่ำคืนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างจะบอกทันทีว่าคนคนนี้คืออิหม่ามมะฮ์ดีเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณใหญ่สัญญาณหนึ่งที่ท่านนบีและบรรดาอุลามะได้ให้เอาไว้นะครับ อิหม่ามมะฮ์ดีเมื่อได้รับการสถาปนาแล้วเนี่ยอิหม่ามมะฮ์ดีจะมาจัดระบบและจัดการบรรดาการแย่งชิงอำนาจและทำให้โลกใบนี้กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งเมื่อโลกใบนี้เคยมีความชั่วเต็มแผ่นดินขนาดไหนอิหม่ามมะฮ์ดีจะมาสร้างความยุติธรรมให้ปริมาณเท่ากับความชั่วที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอิหม่ามมะฮ์ดีไม่ใช่มาเพียงลำพังอิหม่ามมะฮ์ดีมาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการปราบปรามอีกสัญญาณหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นคือดัจญาลนั่นเอง
أكثر نفيرا.